ให้มีเงินสดติดพอร์ตไว้ตลอด ลงหุ้นก็ลงแค่
ใช่ครับ
60-70% ตามความสามารถในการรับความเสี่ยง อยากจะแนะนำให้เอาเงินออกจากหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กก่อนนะครับมาลงในหุ้นขนาดใหญ่ที่คิดว่าน่าจะ outperform แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งตัวที่ผลประกอบการแนวโน้มของกำไรเนี่ยปีนี้จะดีต่อเนื่องอย่างน้อยไตรมาส1ไตรมาส2ไตรมาส3เนี่ยผมว่าจะรองรับความผันผวนได้แล้วก็พอเวลาตลาดหุ้นพวกนี้ก็ขึ้นเหมือนกันดูกราฟนี้จะเห็นเลยว่าเวลามันลงเนี่ยมันไม่ใช่ลงแค่วันเดียวแต่มันลงเป็น คือมันมีเวลาขึ้นมีเวลามันเป็นปีอ่ะคือเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะมองอย่างนี้ครับคือคำถามคือ เฟดจะจบไอการทำ QT เนี่ยเมื่อไหร่ นะครับเฟดจะจบการทำ QT เมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าก็เมื่อเราเห็นไอ้ repo หรือว่าตัวเลขของไอ้การปล่อยสินเชื่อระหว่างธนาคารเนี่ยมันจะมีวันหนึ่งที่อยู่สภาพคล่องมันขามันพุ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยตราบเท่าที่เรายังไม่เห็นการจบการทำ QT เนี่ยไอ้ภาพ อย่างเงี้ยเราจะเห็นไปเรื่อยๆครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้นะฮะมีแค่ว่าหนึ่ง เราต้องเดินหน้าไปต่อคือไม่มีใครเราไม่สามารถหลีกเลี่ยง ความผันผวนตรงนี้ได้คือมันมีแค่2อย่างอ่ะถ้าคุณล้างพอร์ตไปหมดเลยผมว่าอันนี้เป็นความเสียหาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือว่าเราต้องจัดพอร์ตโดยการเลือกหุ้นที่ดีเข้ามาอยู่ในพอร์ตแล้วก็ผ่านไอ้จุดตรงนี้ไปให้ได้สมมุตินะครับว่าให้ผมแนะนำแล้วกันถ้าคุณผู้ฟังยังไม่ชอบไม่อยากจะลงพวกหุ้นใหญ่เพราะว่า
อืม
กำไรมันคงไม่ได้เยอะมากหรอกคือขึ้นก็คงแบบ 10-20% ต่อปีไม่เกินนี้แต่ว่าถ้าคุณผู้ฟังยังชอบหุ้น growth หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กอ่ะ trick ที่ผมอยากแนะนำก็คือว่าเวลาจะซื้อเมื่ออ่อนตัวให้แบ่งไม้ซื้อครับอันนี้จะช่วยได้
ครับอืม
ครับ
ของหุ้นใหญ่ใช่ไหมคะคุณบิ๊ก
แบ่งเป็น2กลุ่มก็ได้นะฮะคือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะรับความผันผวนเลยคือให้หลบเข้าหุ้นใหญ่แต่ว่าถ้าเกิด
หรือว่า
อืม
ว่าคิดว่า ยังมีหุ้นที่เรามองว่าอนาคตเนี่ย 2-3 ปีข้างหน้ากำไรเขาจะโตเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ให้หาจังหวะที่จะแบ่งไม้เข้าไปสะสมนะฮะผมขออนุญาตอีกนิดเดียวสั้นๆแล้วกันนะฮะผมเคยผ่านเหตุการณ์นี้ตอนปี 2018 เหมือนกันนะฮะมีหุ้นตัวนึงที่ผมเคยตามเลยคือ JMT นะครับตอนนั้นเนี่ยราคาหุ้นอยู่ประมาณ
อ่า
20นะฮะเชื่อไหมครับว่าการปรับฐานในตอนที่เฟดทำ QT เนี่ย หุ้นลงไปเหลือ10 บาทนะพี่เอกพี่นาทั้งที่ว่ากำไรเขาอะวันนั้นเขา
ครับ
ค่ะ
อยู่แค่ประมาณ 300-400 ล้านบาทนะ ขณะวันนี้กำไรเขาขึ้นไปเป็นหลัก พันกว่าล้าน 2,000 ล้านแล้วอะแล้วหุ้นก็ขึ้นจาก10
เออ ค่ะ
บาทมา
สิ
80ในเวลาแค่4 ปีอะเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าหุ้นที่ลงแรงๆอะบางทีอาจจะเป็นโอกาสก็ได้แต่เพียงแต่ว่าคุณผู้ฟังต้องแบ่งไม้ซื้อ นะครับแล้วก็ต้องทำใจว่าเราจะไม่ได้ซื้อจุดต่ำสุดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็แสดงว่าจะเจอผันผวนในพอร์ตด้วยแต่ต้องทำใจว่ามันยังเติบโตได้ต้องมองแบบนี้เนาะ
ใช่
ค่ะคุณบิ๊กมี
ใช่ครับ
อ่ะ
แนะนำแน่เลยมีอะไรไหมคะ
รายตัวเชิญเลยครับ
ค่ะ
ได้ครับ วันนี้ผมอาจจะขออนุญาตเลือก2ตัวแล้วกันนะคือจริงๆก็ผมว่า
ค่ะ
สองกลุ่มแล้วกันเมื่อกี้ที่ผมแชร์ไปตัวแรกเนี่ย ผมอยากจะเชียร์หุ้นธนาคารนะครับขนาดใหญ่ที่ผมคิดว่า misprice มากๆนะครับก็คือ KTB นะครับ
ครับ
KTB เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราดู ROE ของธนาคารเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนัดสิ้นไตรมาสหนึ่งนะครับสูงถึงประมาณ9%กว่านะครับสูงกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มแบงค์ที่ประมาณ 8% นะครับในขณะที่ price to book นะฮะหรือว่าไอ้ valuation เนี่ยdiscount นะฮะจากกลุ่มแบงค์เยอะนะกลุ่มแบงค์เทรด price to book ประมาณ 0.7 ถึง 0.8 KTB เทรดที่ 0.55 นะครับ
ครับ
0.5 ไม่ถึง 0.55 0.5 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี gap ที่ตรงเนี้ยคือจะขึ้นไปปิดได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ฟังตามข่าวเนี่ยจะรู้เลยว่าวันนี้ความต้องการสินเชื่อจากธนาคารเนี่ยสูงมากๆนะครับมาจาก 2ส่วนหลักๆก็คือ1รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะไปออกนะฮะตัวของบอนด์ที่เป็นสกุลดอลลาร์ได้เพราะว่าเงินบาทมันมีแนวโน้มอ่อนค่าเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องหันกลับมากู้เงินจากแหล่งในประเทศซึ่งผมคิดว่าแหล่งหลักก็คือธนาคารโดยเฉพาะธนาคารรัฐนะครับข่าวที่2ที่ผมเห็นวันนี้เนี่ยจะเป็นบวกกับแบงก์ก็คือว่า
ครับ
ประกันนะฮะกองทุนประกันวินาศภัยเนี่ยจะต้องการเงินกู้เพิ่มอีก10,000 ล้านเพื่อที่จะไปอุดเรื่องของเจอจ่ายจบ นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าแบงก์โดยเฉพาะแบงก์รัฐเนี่ยอย่างกรุงไทยเนี่ยน่าสนใจนะแล้วก็คิดว่าจะ outperform แล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยผมมองว่า catalyst หนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดกันนะ แล้วก็คิดว่ายังไม่เกิดแต่ผมว่ามีลุ้นเหมือนกันก็คือการขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกของบ้านเรานะครับอันนี้ผมไม่กล้าฟันธงแต่ว่า มีโอกาสนะถ้าเงินบาทอ่อนไปมาก
ผมฟันธงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วละไม่ค่อยมีใครเชื่อเดี๋ยวคุณดูขึ้นแน่ ตอนนี้ขาสั่นอยู่
ๆครับ ใช่ครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับ
ครับ
ตัวที่2เนี่ยจะเป็นอะไรที่ผมว่าก็ใกล้ก็กลุ่มอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันแต่ว่าผมเลือกตัวเล็กนะครับตัวเล็กที่ผมมองว่ากำไรในอนาคตเนี่ยจะโตค่อนข้างแรงนะจริงๆเราจะเห็นเราจะเริ่มก็คือชัยโยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยหยุด
ครับ
stop share เดี๋ยวพี่เอกจะได้ขึ้นกราฟนะฮะ
ตัวแรกวันนี้ที่คุณสุนทรจะฝากไว้คือชัยโยถูกไหมฮะ
ตัวแรก KTB ครับตัวแรก KTB
ตัวแรก KTB ตัวที่สองคือชัยโย
ใช่ครับ
ครับ
ครับชโยเนี่ย
KT เดี๋ยวก่อนนะเอา KTB สั้นๆนิดหนึ่งคือซื้อราคานี้เลยหรือว่าต่อราคาเพราะว่ามันก็ขึ้นมาหละ นะนี่คือ KTB
พี่เอกเห็นกราฟไหมฮะคือถ้าดูจากกราฟเนี่ย
เนี่ยฮะกราฟเทคอยู่เนี่ย
กราฟตรงนี้ก็คือวันที่KTB เปิดกระโดดวันขึ้นมาวันแรกเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาประกาศ
ค่ะ
งบนะฮะออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยประมาณ
ดี
40% นะผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีการไล่ราคาขึ้นมาแต่ผมคิดว่าราคาเหมาะสมจริงๆเนี่ยจะอยู่ประมาณสักแถวๆ18 บาทนะ Price to book ที่ 0.7 นะเพราะฉะนั้นตรง18ถ้าราคานี้ผมว่าก็สามารถสะสมได้
อ๋อ ครับ
นะครับยังมี upside ครับ
ครับ
ถือไป2-3 ปีก็พอไหวใช่ไหมคะคุณบิ๊กเพราะว่าหุ้นใหญ่
ผมเอางี้แล้วกันพี่นะถึง18ก็ขายแล้วกันถึง18ก็ขายแล้วครับ
โอเค
ไม่ถ้าไม่ต้องถึง 2-3 ปีหรอกแหมนี่นา
ไม่ต้องรอนะ ไม่เผื่อคุณผู้ชมฟังเมื่อกี้ถือยาวหน่อยมากอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะมาอีกตัวหนึ่ง
18 ขายนะ ชัยโย
ชัยโยเชิญครับ
ครับ
ชัยโยนี่จะเหมือน JMT มากเผื่อมีคนรู้เหมือนกันนะคุณบิ๊ก
ผมคิดว่าตัวนี้คือ JMT 2ครับ
จริงด้วยมีคนบอก
อ๋ อ
ค่ะ
ตัวนี้คือ JMT 2นะครับ
เกมที่สอง
คุณผู้ฟังเห็นกราฟไหมครับจะเห็นว่าหุ้นตั้งแต่ ปีที่แล้วเนี่ย มาถึง กลางปีเนี่ยหุ้นลงตลอดนะครับเพราะว่าเขารายงานกำไรเนี่ยผิดหวังตลอดนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าตั้งแต่ไตรมาส
ครับ อืม
1 ปีนี้สตาร์ทไปถึงสิ้นปีเนี่ยกำไรจะมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่อง นะครับโตค่อนข้างแรงเพราะว่าเขามีเรื่องของตั้งแต่ Q1 เนี่ย new high แล้วก็ Q2 Q3 ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเขามีที่ดินเนี่ยรอ
ครับ
book นะฮะอยู่
อืม
ต่อเนื่องแล้วก็ปลายปีก็จะมีการเอาบริษัทลูกนะฮะ อาจจะมีการยื่น filing เพื่อเข้าตลาดนะบริษัทลูกคือทำธุรกิจปล่อยสินเชื่อ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า
อืม
หุ้นตัวนี้ผมว่าพักฐานมานานแล้วแล้วก็ แม้ว่าจะเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับแต่ผมเชื่อว่า ด้วย earning momentum ที่น่าจะสูงมากๆในปีนี้ PE จากที่เราเห็นใน trailing เนี่ยประมาณ50เท่าเนี่ย เผลอๆถ้าเจอกำไรปีนี้ไปเนี่ยอาจจะเห็น PE ลงมาเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับคือประมาณ 20-25 เท่า นะครับผมว่าตัวนี้น่าสนใจครับ
ครับ อืม สองตัวใช่ไหมคุณ
วันนี้2ตัวแล้วครับพี่เอกที่นาเพราะว่า
สุนทรเฝ้า
พอแล้วพอแล้ว
สภาพตลาดไม่ค่อยดีเลยครับ
มองตลาดรอบนี้ลงถึงเท่าไหร่กสิกรมองถึงเท่าไหร่
สภาพตลาดไม่ดีเลย ถ้าพูดถึง SET Index นะครับเราเพิ่งหั่นเป้าไปเมื่อวันพุธนะครับเราหั่นจาก1680เนี่ยลงมาที่1650นะครับ
อืม 1650อืม
ใช่ครับ1650เนี่ยเป็นตัวเลขที่เราสะท้อนนะฮะเรื่องของกำไรบจ.ไปแล้วนะที่ 100.4 บาทนะครับแล้วก็แต่ว่าตัวหลักสำคัญที่เป็นตัวกดก็คือ bond yield 10 ปีนะฮะก็คือเงินไอ้พันธบัตร10 ปีนี่แหละขึ้นมาจาก 2.4 เนี่ย เป็น 2.6 นะฮะอันนี้คือ year end target แต่ว่าถ้าเราไปดูตัว bond yield 10 ปีของตลาดตอนนี้ 2.8 ละเพราะฉะนั้นเวลาที่ไอ้ bond yield มันแพงๆเนี่ย การฝากเงินหรือการซื้อพันธบัตรมันเลยดูน่าสนใจกว่าการลงทุนในหุ้นเพราะว่าลงทุนในพันธบัตรเนี่ยมันปลอดภัยแต่ลงทุนในหุ้นเนี่ย เราเสี่ยงที่จะขาดทุนได้ครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ความน่าสนใจของการลงทุนในหุ้นเนี่ย เราต้องต่อราคามากขึ้นครับ